โอเค วิธีการเล่น intro เพลงหลงกลนะครับ คอร์ดแรกนะครับ เราก็จะดีดอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สายสาม จากช่อง สิบสอง ไปช่อง สิบสาม นะครับ แต่เราจะมี <coughs> สไลด์สายห้าเปล่าๆไปด้วย จะได้อย่างนี้ ผมเล่นช้าๆให้ดูนะครับ ทำไม ส่วนมือขวานะครับ เราจะเล่นอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ ก็จะจับอย่างนี้ นิ้วนางอยู่ช่องที่สิบเอ็ด สายหก นิ้วชี้นะครับ อยู่ช่อง อยู่สายที่สี่ ช่องที่เก้า นะครับ โทษที โทษที นิ้วชี้อยู่สายที่สาม ช่องที่เก้า แล้วก็ตอนดีด ก็คือดีดสายหกกับ ใช้นิ้วก้อยกด สายที่สาม ช่องที่สิบเอ็ด ด้วย แล้วก็เราก็ย้ายนิ้วชี้ขึ้นมา จากสายสามย้ายไปสายสี่อย่างนี้ ให้มันได้เสียงโน้ตนี้ เพราะเราต้องเล่นแบบนี้นะครับ ก็จะได้อย่างนี้คอร์ดที่สาม จะจับรูปแบบนี้นะครับ ก็คือนิ้ว นิ้วกลางอยู่สายหก ช่องที่เก้า โน้ตนี้ แล้วก็โทษโทษโน้ตนี้ครับ แล้วก็นิ้วนางอยู่ที่สายที่สี่ ช่องที่ ช่องที่เก้าเหมือนกัน นี่นะครับ ส่วนนิ้วชี้อยู่โน้ตนี้ สายช่องที่แปด สายที่สาม แต่เราใช้นิ้วก้อยกดสายที่สาม ช่องที่เก้า เพราะเราต้องเล่นโน้ตนี้ด้วย อ่า มันก็จะได้อย่างนี้นะครับ อ่า ไปคอร์ดที่สี่ มันก็จะเล่นอย่างนี้ นิ้วชี้อยู่ ช่องที่เจ็ดสายหก นิ้วกลางนะครับ อยู่ช่องที่เจ็ดเหมือนกัน แต่สายสาม แต่เราเล่นเนี่ยเราจะ ดีดพร้อมกัน แต่เราจะสไลด์นิ้วกลาง มาหนึ่งช่อง พร้อมกับเอานิ้วนางกด ที่สายสี่ช่องที่เก้า เพื่อเราจะเล่นเอานี้ มันก็จะได้อย่างนี้ เฮ้ย โทษ อย่างเงี้ยครับ ก็ลองดูใหม่นะ คอร์ดไปคอร์ด A ก็จะเล่นอย่างนี้ คือเราจะเล่น สายห้าสายเปล่านะครับ กับโน้ต <coughs> สาย โน้ต C นะ C มา C sharp ก็คือสาย สามช่องที่ห้า สไลด์มาอย่างนี้ มา C sharp พร้อมกับนิ้วก้อยมากด สายสี่ช่องที่เก้า เพื่อเราจะเล่นโน้ตนี้ มันก็จะได้อย่างนี้ งงไหม นะครับ แล้วก็คอร์ดสุดท้ายก็จะเล่นเหมือนคอร์ด ก่อนคอร์ด A ก็ ทำไมนะเริ่มใหม่นะช้านะครับ อ่าอันนี้คอร์ดสุดท้ายก็เป็นคอร์ด A นะคอร์ดสุดท้ายจะเราจะเล่นเต็มแบบนี้ แล้วก็ลง E นะครับวิธีการนะครับก็ เราก็ดีด สายเปล่าสายห้า พร้อมกับนิ้วชี้ กด สายสามช่องที่หนึ่งแล้วก็ใช้ลูกสเลอ มานิ้วกลางครับ สายเดียวกันแต่ช่องที่สอง แล้วก็จะดีด สายสองด้วย นะแล้วก็มีสายต่อไปก็เป็น ก็คือสายสาม กับสายหนึ่ง ก็คือ แล้วตอนจบก็ เล่นสายสามเปล่าๆกับสายสามช่องหนึ่ง แล้วก็จับคอร์ด E ดีดลงไปเลย อย่างนี้ก็จะได้เป็น โอเค เทคนิคนะครับก็คือ ฝึกจากช้าๆนะครับ ค่อยๆ เริ่มจากช้าๆจนคล่องจนจับแล้วไม่บอดแล้วค่อยเพิ่มความเร็วนะครับ โอเคลองไปฝึกดูนะครับ